กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับสอง เตรียมรับมือพายุไต้ฝุ่นโมลาเบวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุไต้ฝุ่นโมลาเบพายุระดับ ห้า มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่สอง ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระบุว่าเมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุไต้ฝุ่นโมลาเบพายุระดับ ห้า บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด หนึ่งสิบสามจุดสี่ องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสาม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้มีฝนตกหนักกับมีลมแรงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและลมแรง ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมีดังนี้ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม หกสาม ภาคเหนือ จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พยากรณ์อากาศสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกา จากกรมอุตุนิยมวิทยา